แถวนี้ไม่มันไม่มีอย่างนี้หรอกพี่น้องผมถ้าไม่มีป่าผมก็คงเดินมาไม่นี่อย่างนี้ไม่ได้ยังอยู่นะครับจำแต่ก่อนต้นมะขามใหญ่นะครับพี่น้อง อืมคุณพ่อคุณแม่มอบให้ผมอืมผมก็เลยแบบเก็บไว้เป็นมรดกตกทอดถ้าผมจากโลกนี้ไปลูกหลานนี่สวยงามมากเลยนะครับ ดอกดอกไม้ป่านะครับพี่น้องสวยงามมากเลยดูสิ ดูสิพี่น้องมันเกิดเป็นดอกไม้ป่านะครับแต่เขาเรียกดอกอะไร อุ้ยจะสี่นาทีแล้วพี่น้องเพราะว่าอะไรนะเขาลอกห้วยเนาะพี่น้องมองเห็นไหม อืม จอมปลวกนั้นน่ะนั่นนั่นไอ้ต้นไม้นะครับจอมปลวกนั้นนะนะใกล้ๆนี่แหละครับพี่น้อง นั่นก็ที่นาผมนะครับติดกับห้วยพอดีเลย พ่อแม่ผมมอบให้ผมสิบไร่นะครับตรงนี้เป็นที่นาสิบไร่แต่สิบไร่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะถึงหรือเปล่าเนาะตอนนี้นะครับเพราะว่า ว่าผมเติบโตอีกส่วนหนึ่งผมก็เติบโตมาจากวัดนี้เหมือนกันนะครับพี่น้องเพราะวัดนี้เป็นสิ่งที่แบบ ก็น่าภาคภูมิใจเหมือนกันนะครับผมเกิดมาก็เห็นป่าเลย อุ้ยจะสี่นาทีแล้วพี่น้องเพราะว่า อะไรนะเขาลอกห้วยเนาะพี่น้องมองเห็นไหม อืม จอมปลวกนั้นน่ะนั่นนั่นไอ้ต้นไม้นะครับจอมปลวกนั้นนะนะใกล้ๆนี่แหละครับพี่น้อง นั่นก็ที่นาผมนะครับไปก็เป็นที่นาผมถึงตึกมันมีห้วยด้วยนะครับมันมีห้วยด้วยนะครับ ก็ประมาณว่า ห้วยก็อยู่ติดติดกับ ที่นาของผมไปนี่สวยงามมากเลยนะครับ ดอกดอกไม้ป่านะครับพี่น้องสวยงามมากเลยดูสิ ดูสิพี่น้องมันเกิดเป็นดอกไม้ป่านะครับ แต่เขาเรียกดอกฟังผมแล้วก็แบบให้กำลังใจผมนะครับพี่น้องกราบขอบคุณมากโชคดีนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย นี่คือที่วัดบ้านบัวโละนะครับตรงนี้ระหว่างสะพานมันจะมีสะพานข้ามไปจากเราจะเดินทางมา จังหันหรือว่าเดินทางมาเพนนะครับที่พี่น้องที่จอมปลวกนั้นเอาแค่นี้ก็พอนะที่นาผมนะครับแต่ตอนนี้เป็น เป็นเป็นเป็นฝั่งนี้เขาเป็นสระน้ำไปแล้วนับจากสระน้ำตรงนี้ก็ไปก็เป็นที่นาผมถึงตึกมันมีห้วยด้วยนะครับมันมีห้วยด้วยนะครับ ก็ประมาณว่า ห้วยก็อยู่ติดติดกับ ที่นาของผมข้ามไปถึงฝั่งนู้นเลยข้ามฟากไปก็ต้องเดินข้ามสะพานไปนะครับพี่น้องนะครับก็ขอกราบขอบคุณมากเลยนะครับผมถ่ายทำให้พี่น้องเพราะว่าวัดนี้ที่ผมมาถ่ายเพราะทุกวัดนะครับทุกๆวัดก็ต้องมีการจัดงานแบบเขาเรียกอะไรนะทำบุญสังฆทานหรืออะไรประมาณนี้อืมประมาณนี้แหละครับพี่น้องแล้วก็เอาข้าวอะไรมาแต่วันนี้ ติดกับห้วยพอดีเลย พ่อแม่ผมมอบให้ผมสิบไร่นะครับตรงนี้เป็นที่นาสิบไร่แต่สิบไร่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะถึงหรือเปล่าเนาะตอนนี้นะครับเพราะว่านะครับมันทึบนะครับเอ๊ะต้นไม้อะไรก็ใหญ่โตมโหฬารเหมือนกันนะครับพี่น้องต้นแคหรือเปล่านะครับอืมใช่แหละต้นแคหรือว่าต้นอะไรไม่ทราบเหมือนกันนะครับช่างเถอะนะครับอืมพี่น้องมองเห็นไหม อืม จอมปลวกนั้นนะนั่นนั่นไอ้ต้นไม้นะครับจอมปลวกนั้นนะนะใกล้ๆนี่แหละครับพี่น้อง นั่นก็ที่นาผมนะครับข้ามไปถึงฝั่งนู้นเลยข้ามฟากไปก็ต้องเดินข้ามสะพานไปนะครับพี่น้องนะครับก็ขอกราบขอบคุณมากเลยนะครับผมถ่ายทำให้พี่น้องเพราะว่าวัดนี้ที่ผมมาถ่ายเพราะอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับอืม นะครับพี่น้องดูสิ นั่นให้มาส่งถวายพระภิกษุสงฆ์ที่นี่นะครับเพราะว่ามันจะมีทางตรงนี้ตรงนี้มันจะมีสะพานใช่ไหมพี่น้องเนี่ยตั้งแต่ตรงนี้มันจะมีสะพานข้ามไปสะพานไม้นะทุกวัดนะครับทุกๆวัดก็ต้องมีการจัดงานแบบเขาเรียกอะไรนะทำบุญสังฆทานหรืออะไรประมาณนี้อืมประมาณนี้แหละครับพี่น้องแล้วก็เอาข้าวอะไรมาแต่วันนี้ โอ้ยจะสี่นาทีแล้วพี่น้องเพราะว่าอะไรนะเขาลอกห้วยเนาะไปก็เป็นที่นาผมถึงตึกมันมีห้วยด้วยนะครับมันมีห้วยด้วยนะครับอืมก็ประมาณว่า ห้วยก็อยู่ติดติดกับ ที่นาของผมไปให้ ดูที่นาผมนะครับพี่น้อง ที่นาผมคุณแม่คุณพ่อผมก็แบ่งไว้ให้ผมสิบไร่นะครับแต่ผมไม่เคยได้ทำนะครับพี่น้องเห็นไหมจำปลวกนั้นก็อยากให้ ดูที่นาผมนะครับพี่น้อง ที่นาผมคุณแม่คุณพ่อผมก็แบ่งไว้ให้ผมสิบไร่นะครับแต่ผมไม่เคยได้ทำนะครับพี่น้องเห็นไหมจำปลวกนั้นก็ของเรานั้นเราทำร่วมกันสร้างร่วมกันนะครับพี่น้องสร้างร่วมกันปุ๊บเกิดชาติหน้าฉันใดถ้าครับถ้าเกิดมาเป็นมนุษย์อีกเราก็จะ อะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับอืม นะครับพี่น้องดูสิ นั่น คลองบึงอะไรประมาณนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพี่น้องจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับกราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องที่เข้ามารับชมรับอืม ให้มาส่งถวายพระภิกษุสงฆ์ที่นี่นะครับเพราะว่ามันจะมีทางตรงนี้ตรงนี้มันจะมีสะพานใช่ไหมพี่น้องเนี่ยตั้งแต่ตรงนี้มันจะมีสะพานข้ามไปสะพานไม้นะให้ ดูที่นาผมนะครับพี่น้อง ที่นาผมคุณแม่คุณพ่อผมก็แบ่งไว้ให้ผมสิบไร่นะครับแต่ผมไม่เคยได้ทำนะครับพี่น้องเห็นไหมจำปลวกนั้นก็ของเรานั้นเราทำร่วมกันสร้างร่วมกันนะครับพี่น้องสร้างร่วมกันปุ๊บเกิดชาติหน้าฉันใดถ้าครับถ้าเกิดมาเป็นมนุษย์อีกเราก็จะ พี่น้องมองเห็นไหม อืม จอมปลวกนั้นนะนั่นนั่นไอ้ต้นไม้นะครับจอมปลวกนั้นนะนะใกล้ๆนี่แหละครับพี่น้อง นั่นก็ที่นาผมนะครับเขาก็อยู่นะครับ ลูกหลานเขาก็อยู่พอลูกหลานอยู่ปุ๊บลูกหลานเขาก็ดูแลเอาเองนะครับเราไม่ต้องไปทำอะไรไม่ต้องไปอยากได้มากมายอะไรนักหนานะครับ พี่น้องโอ้ยดอกอะไรแถวนี้ไม่มันไม่มีอย่างนี้หรอกพี่น้องผมถ้าไม่มีป่าผมก็คงเดินมาไม่นี่อย่างนี้ไม่ได้ไปให้ ดูที่นาผมนะครับ พี่น้อง ที่นาผมคุณแม่คุณพ่อผมก็แบ่งไว้ให้ผมสิบไร่นะครับแต่ผมไม่เคยได้ทำนะครับ พี่น้องเห็นไหมจอมปลวกนั้นก็ยังอยู่นะครับจอมแต่ก่อนต้นมะขามใหญ่นะครับ พี่น้อง คุณพ่อคุณแม่มอบให้ผมอืมผมก็เลยแบบเก็บไว้เป็นมรดกตกทอดถ้าผมจากโลกนี้ไปลูกหลาน ได้ไปเจอกันไปต่อยอดเอาแบบความคุณงามความดีนะครับ พี่น้องสำหรับวันนี้นะครับ พี่น้องดูสิ ที่นาผมก็อยู่ตรงนี้อยู่ตรงทิศเหนือทุกวัดนะครับทุกๆวัดก็ต้องมีการจัดงานแบบเขาเรียกอะไรนะทำบุญสังฆทานหรืออะไรประมาณนี้อืมประมาณนี้แหละครับพี่น้องแล้วก็เอาข้าวอะไรมา แต่วันนี้ให้มาส่งถวายพระภิกษุสงฆ์ที่นี่นะครับเพราะว่ามันจะมีทางตรงนี้ตรงนี้มันจะมีสะพานใช่ไหมพี่น้องเนี่ยตั้งแต่ตรงนี้มันจะมีสะพานข้ามไปสะพานไม้นะครับเห็นไหมเห็นไหมสวยงามมากเลยพี่น้องแล้วป่าบ้านตัวเองก็ยังถ่ายทำไม่หมดนะครับเหลือเยอะแยะป่านะครับและผมวันนี้มันมีงานครับเขาเรียกงานอะไรในบ้านแถวนี้ไม่มันไม่มีอย่างนี้หรอกพี่น้องผมถ้าไม่มีป่าผมก็คงเดินมาไม่นี่อย่างนี้ไม่ได้ ของเรานั้นเราทำร่วมกันสร้างร่วมกันนะครับพี่น้องสร้างร่วมกันปุ๊บเกิดชาติหน้าฉันใดถ้าครับถ้าเกิดมาเป็นมนุษย์อีกเราก็จะ พี่น้องที่จอมปลวกนั้นเอาแค่นี้ก็พอนะที่นาผมนะครับแต่ตอนนี้เป็น เป็นเป็นเป็น ฝั่งนี้เขาเป็นสระน้ำไปแล้วนับจากสระน้ำตรงนี้ก็ให้มาส่งถวายพระภิกษุสงฆ์ที่นี่นะครับเพราะว่ามันจะมีทางตรงนี้ตรงนี้มันจะมีสะพานใช่ไหมพี่น้องเนี่ยตั้งแต่ตรงนี้มันจะมีสะพานข้ามไปสะพานไม้นะข้ามไปถึงฝั่งนู้นเลยข้ามฟากไปก็ต้องเดินข้ามสะพานไปนะครับพี่น้องนะครับก็ขอกราบขอบคุณมากเลยนะครับผมถ่ายทำให้พี่น้องเพราะว่าวัดนี้ที่ผมมาถ่ายเพราะยังอยู่นะครับจำแต่ก่อนต้นมะขามใหญ่นะครับพี่น้อง คุณพ่อคุณแม่มอบให้ผม ผมก็เลยแบบเก็บไว้เป็นมรดกตกทอดถ้าผมจากโลกนี้ไปลูกหลาน ทิศเหนือ ของวัดนี่แหละครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะเดินเดินเลาะลงไปคลองบึงอะไรประมาณนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพี่น้องจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับกราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องที่เข้ามารับชมรับ ไปก็เป็นที่นาผมถึงตึกมันมีห้วยด้วยนะครับมันมีห้วยด้วยนะครับ ก็ประมาณว่าห้วยก็อยู่ติดติดกับ ที่นาของผมป้าผมเติบโตอีกส่วนหนึ่งผมก็เติบโตมาจากวัดนี้เหมือนกันนะครับพี่น้องเพราะวัดนี้เป็นสิ่งที่แบบ ก็น่าภาคภูมิใจเหมือนกันนะครับผมเกิดมาก็เห็นป่าติดกับห้วยพอดีเลย พ่อแม่ผมมอบให้ผมสิบไร่นะครับตรงนี้เป็นที่นาสิบไร่แต่สิบไร่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะถึงหรือเปล่าเนาะตอนนี้นะครับเพราะว่า ได้ไปเจอกันไปต่อยอดเอาแบบความคุณงามความดีนะครับพี่น้องสำหรับวันนี้นะครับพี่น้องดูสิ ที่นาผมก็อยู่ตรงนี้อยู่ตรงทิศเหนือทุกวัดนะครับทุกๆวัดก็ต้องมีการจัดงานแบบเขาเรียกอะไรนะทำบุญสังฆทานหรืออะไรประมาณนี้อืมประมาณนี้แหละครับพี่น้องแล้วก็เอาข้าวอะไรมา ถ้าเกิดวันงานช่วงกลางพรรษานี่นะจะทุกๆวัดทุกวัดในตำบลหนองบัวทุกของเรานั้นเราทำร่วมกันสร้างร่วมกันนะครับพี่น้องสร้างร่วมกันปุ๊บเกิดชาติหน้าฉันใดถ้าครับถ้าเกิดมาเป็นมนุษย์อีกเราก็จะ ข้ามไปถึงฝั่งนู้นเลยข้ามฟากไปก็ต้องเดินข้ามสะพานไปนะครับพี่น้องนะครับก็ขอกราบขอบคุณมากเลยนะครับผมถ่ายทำให้พี่น้องเพราะว่าวัดนี้ที่ผมมาถ่ายเพราะคลองบึงอะไรประมาณนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพี่น้องจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับกราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องที่เข้ามารับชมรับอืม นะครับมันทึบนะครับเอ๊ะต้นไม้อะไรก็ใหญ่โตมโหฬารเหมือนกันนะครับพี่น้องต้นแคหรือเปล่านะครับอืมใช่แหละต้นแคหรือว่าต้นอะไรไม่ทราบเหมือนกันนะครับช่างเถอะนะครับเขาก็อยู่นะครับลูกหลานเขาก็อยู่พอลูกหลานอยู่ปุ๊บลูกหลานเขาก็ดูแลเอาเองนะครับ เราไม่ต้องไปทำอะไรไม่ต้องไปอยากได้มากมายอะไรนักหนานะครับพี่น้องอุ้ยดอกอะไรของเรานั้นเราทำร่วมกันสร้างร่วมกันนะครับพี่น้องสร้าง